สำหรับคนที่กำลังมองหาแอปที่สามารถสร้าง LUT และเอาไปใช้ในแอป LumaFusion ได้ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำแอปที่สามารถสร้าง LUT และเอาไปใช้งานได้ แอปที่จะแนะนำก็คือ Adobe Capture ซึ่งเป็นแอปที่สามารถใช้งานได้ฟรี ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยสอนวิธีการสร้าง LUT เพื่อเอาไปใช้ในแอป LumaFusion ไปแล้ว ด้วยแอปที่ชื่อว่า Affinity Photo นะครับ ซึ่งเป็นแอปที่ต้องเสียตังค์ซื้อ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อมาใช้ ในวันนี้ก็สามารถลองใช้แอปตัวนี้ไปก่อนก็ได้ครับ วิธีใช้งานก็ง่ายๆครับ ไม่ยุ่งยาก เราไปเริ่มกันเลยครับ นำไฟล์ Footage ที่เราจะใช้ลงมาวางไว้บนไทม์ไลน์ก่อนเลย ต่อมาก็ทำการ Capture ให้เป็นรูปภาพก่อน วิธีการ Capture ก็ให้เราแตะที่เมนูรูปฟันเฟืองตรงมุมจอด้านล่างตรงนี้ แตะที่เมนู Snapshot ครับ ตัวแอปก็จะทำการบันทึกภาพหน้าจอให้เป็นไฟล์ภาพ และเก็บไว้ที่คลังภาพในเครื่องของเราเรียบร้อยครับ ต่อมาก็เปิดแอป Adobe Capture ขึ้นมาครับ หน้าตาแอปก็จะประมาณนี้นะครับ ผมจะพูดถึงวิธีการสร้าง LUT ของแอปนี้เลยนะครับ จะไม่ขอพูดถึงฟังก์ชันการทำงานในส่วนอื่น เพื่อความกระชับของคลิปนะครับ หลังจากเปิดแอปขึ้นมาเราแตะที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ เลือก Import Image แล้วก็เลือกภาพที่เราแคปจากแอปมาเมื่อครู่นี้นะครับ ก็จะอยู่ใน Camera Roll ของเรานะครับ เลือกรูปที่แคปไว้ได้เลย พอเลือกแล้วเนี่ยมันก็จะพามาหน้านี้ครับ แถบเมนูทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้จะเกี่ยวกับการจัดการเรื่องสีนะครับ เราจะโฟกัสมาที่การสร้าง LUT ไปใช้ ให้เพื่อนๆแตะที่เมนูที่ชื่อว่า Look ได้เลยครับ จากนั้นแตะปุ่มเครื่องหมายถูกด้านบนตรงนี้ เข้ามาแล้วก็จะเห็นว่าด้านข้างตรงนี้นะครับ จะมี preset ของ Look ให้เราเลือกเยอะเลย ก็ลองแตะเล่นดูได้ครับว่าชอบสีแบบไหน Look ในที่นี้ก็คือ LUT นะครับ เดี๋ยวหลายคนจะงงว่าตกลง Look หรือ LUT สรุปว่ามันก็คืออันเดียวกัน เนี่ยครับลองปรับดูไปเรื่อยๆครับว่าชอบแบบไหน เลือกแล้วเนี่ยเรายังสามารถปรับที่แถบด้านข้างตรงนี้ได้ด้วย เพื่อเพิ่มหรือลดระดับความเข้มของสี preset ที่เลือกนะครับ จากนั้นแตะที่ปุ่ม Save ตรงนี้ครับ เราสามารถตั้งชื่อได้ด้วยนะครับ ก็แตะตรงนี้ครับ เสร็จแล้วก็เซฟครับ เนี่ยครับเซฟแล้วก็จะได้ LUT แบบนี้มา คราวนี้เรามาดูวิธีการเอาไปใช้ในแอป LumaFusion ให้เพื่อนๆแตะที่จุด สาม จุดตรงนี้ครับ จากนั้นเลือก Export As ตามด้วย Look Pop up นี้เด้งขึ้นมาก็เลื่อนหาแอป LumaFusion ถ้าไม่เจอก็แตะเพิ่มเติมตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อนหา เนี่ยครับ เจอแล้วก็แตะเลือก มันก็จะพาเรามาที่แอป LumaFusion เลย จากนั้นให้เรา double tap เข้าไปที่หน้าปรับแต่งครับ เข้ามาแล้วแตะที่แถบเมนู Color and Effects นะครับ แล้วก็มาที่เมนูด้านบนตรงนี้ เมนูที่ สอง เป็นเมนู LUT ครับ LUT ที่เราเซฟมันจะเข้ามาอยู่ในนี้ เนี่ยครับ แตะเลือกได้เลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการสร้าง LUT และเอามาใช้ เรายังสามารถเลื่อนแถบ Blending ตรงนี้เพื่อปรับระดับความเข้มได้ด้วยเช่นกันครับ ก็ประมาณนี้ครับ ลองทำกันดู ที่ผมลองเล่นดูเนี่ยตัวแอปมันสามารถสร้าง preset LUT ได้ถึง ยี่สิบสี่ preset เลยครับ ก็น่าจะต้องมีสักอันที่เป็นโทนสีที่เราชอบ ถ้าเพื่อนๆจะเซฟให้ครบทุก preset เลย ก็ให้เรากลับไปที่แอป Adobe Capture อีกครั้งครับ แตะที่จุด สาม จุดเหมือนเดิม เลือก Edit แล้วก็เลือก Preset แล้วก็กด Save อีกครั้ง แล้วก็ทำซ้ำเหมือนเดิมครับ วนแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ จนครบตามที่เราต้องการ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาวิธีการสร้าง LUT เพื่อเอามาใช้ในแอป LumaFusion นะครับ ที่สำคัญคือเป็นแอปที่ใช้งานได้ฟรีนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเห็นว่าดีและมีประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe กดปุ่มติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ในกรณีที่ทางช่องเนี่ยลงคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ